นู่นปากตา ดูใส่ดูกัน เอ ตัดกำแพงเลย สังกะสีเกิดแล้ว ลวกភ្លើង ลวกบาดซะ นี่กองเราได้นี่ เรือบื้อนี่นะ ฮะ วิเศษนะใช่ไหม แต่นะ เสียแต่ไหน เอ เซอร์ฟอร์ดไปเลย เซอร์ฟอร์ดไปเลย เนาะ เสียเดียว ยางรถฟอร์ดจริงเหรอ นี่ครับ มาเห็นยางของเสี่ยปอครับ ยางอย่างสวยเลยครับ สี่เส้นครับ โอ้ โอ้ ยังหล่อเลยฮะเนี่ย จะใส่เป็นออฟโรดซะหน่อยครับ อับลักกูทำมือกูนะ กูผ่าดุ้งนะ ทางเอพีหนุ่นแล้วนี่ โอ้ ยางยังใช้ได้เลยครับ ว้า นี่ฮะ สภาพยังโอเคเลย ตอนนี้กูเนี่ยกู เดี๋ยวไปจู้ มาถามด้วยนะ เลย ยางของเสี่ยปอครับ ขายรถไปแล้วครับ ก็ซื้อคันใหม่แล้ว คงไม่ได้ใช้ครับ เราก็จะเอาไปใส่รถฟอร์ดแล้วครับผม รถฟอร์ดก็ยางไปหมดแล้ว รถฟอร์ดยางกี่ชิบแล้ว มันบวมหมดแล้ว นี่ปลั๊กเคลียร์พวกนี้ออก ทำความสะอาดตรงนี้แหละ มันเตือนนะ น้ำมันนะ มันเครื่องนะ
เยอะยังไม่ขัน
ห่วย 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 จะไม่ขันน็อต
ตัวไหน ตัวนี้ มันหัก ขาดเหรอ ข้างในเหรอ
ตัวไหน
นี่ตรงกลาง
ตัวไหน
ใส่นู่น
ใส่แล้วนี่ข้างบน เสร็จไปวันนี้นี่ ฮะ หรือจะประกอบอย่างเดียวไม่ใช่หรอ พัดลม วันนี้น่าจะจบครับ กับเจ้า 910 ครับ แคท 910 ครับคันนี้ คันนี้เราก็ตักมันมาอยู่ที่ ไปทำงานที่บัวเชษครับ 2-3 ปีแล้วก็ไปอยู่ที่ลำปลายมาศก็ 2-3 ปีครับ เจ๊งหมดครับ แล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเก่าครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่กระสังครับเนาะ นี่ฮะ วันนี้เราก็ถ่ายใน YouTube หลังโรงงานเราเนี่ยฮะ ประกอบเสร็จทำเสร็จน่าจะต้องทำให้สวยกว่านี้ครับ แล้วก็เอาสีมาพ่นครับ ให้มันดูดีกว่านี้หน่อยครับเนาะ น่าจะใช้ได้ครับ กับเจ้าแคท 210 ครับ เฮ้ย 210 910 ครับ ขออภัยพูดไป 210 เฉยเลย นี่ฮะ ดูสถานที่ฮะหญ้าขึ้นเต็มเลยฮะ จอดทิ้งจอดขว้างครับ คันนี้ก็สามารถทำเงินได้ครับนี่ฮะ สามารถที่จะไปเปิดร้านได้สบายครับ คันนี้ตักขึ้น6ล้อสบายๆครับ คล่องตัวมากครับ เจ้าแคท 910 ตัวนี้ครับเนาะ สามารถที่จะไปเปิดร้านรับซื้อมันสำปะหลัง แล้วก็ตักขึ้นแบบสบายๆครับ คล่องมากครับ หรือตักข้าวเปลือกขึ้นรถ6ล้อนะครับ คล่องมากครับคันนี้เนาะ คือเราไม่ได้ทำแขนมาฮะ ส่วนมากรถเขาก็จะทำแขนให้ยาวขึ้น แต่คันนี้ไม่ต้องครับเนาะ ความสมดุลที่ทำมาเหมือนกับว่าประเทศไทยเราชอบต่อแขนต่ออะไรกันครับ แต่คันนี้คือเดิมๆครับ คันนี้เดิมๆเลย จะตักง่ายครับ ตักคล่องครับ ใส่6ล้อสนุกมากครับเนี่ย ตักแป๊บเดียว ต้องกลับมาดูหลังบ้านแล้วครับ เพราะว่าจะได้ซ่อมบำรุงสินเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือของเราจะทำมาหากินเนาะ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมานานแล้ว กลับมาดูหลังบ้านตัวเองมากครับว่าเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะเอารถฟอร์ดไปใส่ฮะ จะได้มารีวิวให้ดูว่าเราใส่ล้อใหญ่จะดูสวยงาม อันนี้16กับอะไร ตัวเดียวกันเลยเนาะ จะไปร้านช่างเงาะการยางครับ อาเกยพาดูให้เลือกเราบื้นเองบื้นเนาะ
เรียกสั่งเลยนะว่าโดยไอ้โรนจู
อะไร มันผิดจริงแล้ว
มาของแม่
บิเลอะตะป้ายลานชิมอยู่นี่ตัวถือหน่อย เกะกะเดินไปเดินมาเนี่ยพอแต่ป้ายโยนมาก่อนเนี่ย เสียบอยู่นั่นแหละ ได้รถหน่อยนี่ เขาไม่ได้ เนี่ย คอมแอร์6 ล้อครับแต่อยู่บนรถตักครับผม ถ้าขายก็ยังได้ราคาอยู่ครับเนี่ยฮะ100,000 200,000นะครับทำสีสวยขายได้200,000แล้วครับคันนี้ นี่แต่ดูว่าจอดด้วยครับผม มึงเลือกยางให้ไหม ให้เอาจะซื้อไหม ให้จีเอฟดุงเราไปแบบนี้ ยางธรรมดามั้ย ก็พี่น้องกันเนาะสิงคลั่งบ่ ก็ใบข้างในนะ เดี๋ยวของมาที่มึง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวจะถ่ายความคืบหน้าการซ่อมรถตักเจ้า 910 ครับ คันนี้ฮะเนาะ ถอดติดเครื่องจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ